ออกมาสวยมากอย่างคันนี้คณะกรรมการได้บอกไปว่าโอ้โห แต่งแบบคลาสสิกนะคะแล้วก็แต่ละคันแต่ละรุ่นเนี่ยเขาก็มีเอกลักษณ์ที่ค่อนข้างเฉพาะเลยนะคะดังนั้นเนี่ย เป็นที่หนักอกหนักใจมากว่าคณะกรรมการเนี่ยสรุปแล้วจะตัดสินให้ใครคันไหนควรจะได้นะคะบอกเลยว่ากลุ้มใจมากจริงๆอ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูฝั่งของ Toyota Hilux สักนิดหนึ่งนะคะว่า เป็นยังไงบ้างเพราะว่าฝั่งนี้เราดู Toyota Hilux Revo แล้วนะคะฝั่งนู้นก็จะเป็นอีกหนึ่งประเภทนะคะที่ได้เข้าประกวดเหมือนกัน ไปค่ะ come on ค่ะคุณเทกี คุณเทกี คุณเทกี <laughs> Come on ค่ะคุณเทกีไปค่ะ นี่เลยนะคะก็ให้ท่านผู้ชมในไลฟ์ ค่ะ มาได้เลยถ้าเห็นพวกเราผ่านทางไลฟ์สดแล้วนะคะสามารถเข้ามาเจอกับพวกเราตัวจริงเสียงจริงแล้วก็คุณเทกีของดิฉันได้เลยเนาะ โอเค go let's go แล้วแต่จะเล่นไปนี่ ถึงแล้วนะคะกับ Toyota Hilux Champ บอกเลยว่านี่อีกหนึ่งประเภทของการเข้าประกวดเหมือนกันซึ่งแต่ละคันไม่ธรรมดานะคะเนี่ยพาไปดูสักนิดหนึ่งนะคะโอ๊ยดิฉันชอบคันนี้มี prop มาด้วยเขาขนอีหยังมาเนาะ ออกแคมปิ้ง เครื่องตัดหญ้า นะคะ โตโยต้าดีเยี่ยมของเราตัดหญ้าหรือยัง ไหนๆล่ะ คนอีหยังมาเนาะฟางก็มีเฟืองฟางมีหมดเลย ทอดวิ ผู้ใดเจ้าของ หนึ่งนะคะ อุ้ยไอ คือ โอ้ยหนัก คันนี้อันนี้ก็ประกวดใช่ไหม ของ ให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะแต่ละ หล่อเท่เหล่ท่อมากค่ะดังนั้นเนาะใครที่มาประกวดวันนี้เนี่ยบอก โอ้ ใจแทนคณะกรรมการ นะ เหมือนกันว่าคันของได้ ไม่ต้องกังวลเพราะว่าเกณฑ์การตัดสินของเรา กรรมการแต่ละท่านเนี่ยเขาให้ความใส่ใจส่องลึกละเอียดนะดิฉันเดินไปกับคณะกรรมการที่บอก ส่องหาอะไร คือเขา ว่า ช่วงล่างดีไหมออกแบบดีไซน์ดี นะคะอย่างที่บอกกันไปว่าคณะ ของเราค่อนข้างละเอียดตอนนี้ นะคะ กำลัง ฝากกด ด้วยนะคะเพราะ การดีๆแบบนี้นะคะเราจะจัดอยู่เรื่อยๆนะคะสามารถเข้ามาชมได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ทุกช่องทางเลยของ เยี่ยมของเรา รวมถึงโปรโมชั่นสุดพิเศษถ้าคุณอยากจะออกรถนะคะแล้วก็อยากสอบถามว่าถ้าวันนี้นะคะออกรถกับโตโยต้าดีเยี่ยมในราคาเบาๆได้ไหมได้เหมือนกันนะคะออกรถ0 บาทก็มีเหมือนกัน นะผ่อนน้อยผ่อนสบายก็มีหรือจะเป็นทางด้านของโตโยต้าไฮลักซ์แชมป์เนี่ยโอ้โหเขาบอกเลยว่ามีโปรโมชั่นผ่อนนาน108 งวดสุดยอดนะคะดังนั้นแต่ละเดือนเราสามารถใช้ชีวิตติดแกรมได้เลย ไม่ต้องมากลุ้มใจว่าเดือนนี้ฉันต้องแบบรีบหาเงินค่างวดรถไหมนะคะอย่างที่บอกกันไปว่า ดีเยี่ยมของเราใจดีจริงๆนะรวมถึงค่ะฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งก็มีฟรีทะเบียนพรบนะคะแล้วก็ชุดอุปกรณ์ตกแต่งนะคะมูลค่า 5,000 บาทนะคะตอนนี้เขาก็มีโปรโมชั่นเครื่องใช้ไฟฟ้าให้อีกด้วยนะรวมถึงค่ะรับตีรีเทิร์นรถทุกรุ่นค่ะโอ้โหบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆปรบมือให้เลย <laughs> สุดยอดจริงๆค่ะอ่ะเอาล่ะเดี๋ยวนะคะท่านไหนค่ะตอนนี้นะคะที่กำลังอยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะคะในไลฟ์สดของเราก็สามารถสอบถามได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวอีกสักครู่เดียวค่ะคณะกรรมการของเราก็จะรวบรวมคะแนนและเดี๋ยวเราก็จะได้ทราบกันแล้วว่าคะแนนนะคะจะเป็นผู้ชนะค่ะเดี๋ยวเราแจ้งรายละเอียดนะคะในเรื่องของการตัดสินใจนะคะเกณฑ์การตัดสินใจอีกหนึ่งรอบค่ะซึ่งสำหรับการประกวดของเราวันนี้วันแต่งแห่งชาตินะคะกับทางด้านของไฮลักซ์หล่อยกทัพนะคะวันนี้เกณฑ์การตัดสินของเราค่ะไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ภายนอกความสวยงาม 25 คะแนนค่ะนะคะแล้วก็เกณฑ์การตัดสินจากตกแต่งช่วงล่างประกอบรถค่ะ 25 คะแนนนะคะความประณีตในการติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งค่ะ 25 คะแนน ความสร้างสรรค์นะคะ 25 คะแนนรวมทั้ง คะแนนค่ะสำหรับเรานะคะแล้วก็เงินรางวัลของเรานี้ลอง นะคะเงินรางวัลของเรารางวัลชนะเลิ ค่ะรับเงินรางวัล 10,000 บาท สำหรับ รางวัล เงินรางวัลนะคะ อันดับ 2 ค่ะเงินรางวัล 2,000 บาทรวมถึง เงินรางวัล 1,000 บาท ประเภท ด้านของโตโยต้า อีดิชั่นแล้วก็โตโยต้าไฮลักซ์แชมป์นะคะเดี๋ยววันนี้ลุ้นกันว่า ผู้ชนะ ทางไลฟ์สดได้ มาชมที่งานเลยก็ได้นะที่โตโยต้าดี นะพื้นที่ของเรา มากๆค่ะ นะคะเดี๋ยวตอนนี้นะคะระหว่างที่รอนะคะท่านไหนค่ะที่มีคำถามอะไรสงสัยนะคะเดี๋ยวคุยกันได้แล้วก็เดี๋ยวท่านไหนนะคะที่อยากติดตามนะคะช่องทางไลฟ์สดของเรานะคะก็สามารถติดตามได้เลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้เราจะพักเบรกสักครู่หนึ่งนะก่อนที่เราจะเข้าสู่หมวดของการประกาศนะคะซึ่งก็ใช้เวลาไม่นานนะคะใช้เวลาไม่นานสำหรับการประกาศรางวัลนั่นเองใครที่ตอนนี้สนใจสงสัย นะคะแล้วก็อยาก ต่างๆเพิ่มเติมหรือว่าตอนนี้ผู้เข้าประกวด นะคะก็เดี๋ยวรอสักครู่ได้เจอหน้าเขาอย่างแน่นอนนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักเบรกสักเจอกันกับโตโยต้าดีเยี่ยมค่ะ